พี่น้อง มื้อนี้ว่างงาน ก็เลยพามาหาเบิ่งเห็ดมันปูงามงามพี่น้อง หลายคักพุ้นน่ะ ย่างไปทางใดก็มีแต่เห็ดมันปู แม่นเบิดอรดพี่น้อง ดงเป็นดินแดงเหมิด มีสีชมพูกับสีเหลืองพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ หลายคักหลายแน่ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ทันเกิดดอก แต่เพิ่นได้เห็ดปวก เพิ่นเริ่มได้เห็ดปวก หลายอีหลีพี่น้อง นี่ แม่นเมิดพี่น้อง มาเด้อผู้ใดดูมาเก็บ นี่พี่น้องหลายคัก นี่มันปูสีชมพู หลายหลายพี่น้องเอ้ย เออ พี่น้องเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ เด้อ มันกำลังเกิดดอกน้อยๆอยู่ หลายโพดหลายเหลือพี่น้อง เด้อ พี่น้อง เห็ดอีหยังคืองามแท้ กินได้บ่ แต่อันนี้เห็ดปวกแก่น้อยนี่ หลายหลาย มันหน่อยพี่น้อง บ่เก็บดอก มาเฮาย่างพาป่าดงมันก็มาพ้อเห็ดเผิ้งทามบัดนี้ พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้อง พ้อสี่ดอกได้พี่น้องหมู่นี้ ไป เฮาหาต่อไปอีก พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อเห็ดปวก แต่มันถืกฝนพี่น้องมันเฒ่า แต่ก็พอเอาได้อยู่ นี่ครับ นี่พี่น้องเห็ดปวกขายาว ยาวอีหลีเด้อ ลองขุดของพี่น้องดอกใดเอาได้ก็เอา เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเนาะ นี่ครับ พี่น้องเกิดตั้งมาถึง เกิดตั้งโพ้น สิเกิดบ่โดนดอก เกิดหว่างสองสามมื้อนี่แหละ เนี่ย ยังแข็งอยู่พี่น้อง มันมีคนมาเข้ามาเก็บ พี่น้อง ก็เหลือพุ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บกันจักคราว